สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน Basic Forex นะครับว่า Forex คืออะไร เล่นยังไง มีกระบวนการไหนบ้าง มีคำศัพท์ไหนบ้างที่ต้องใช้ในการเล่น Forex นะครับ ครับสำหรับ Forex นะครับคือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหมือนว่าเราไปเที่ยวนะครับ แล้วเราต้องแลกเงินนะฮะ ซึ่ง เราเป็นคนไทยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ มีเงิน 30,000 บาทไทยนะครับ เพื่อไปเที่ยวอเมริกาเราต้องแลกไป 1,000 US นะครับ ซึ่งใช้เงิน 30,000 บาท ทำนองเดียวกันตอนนี้นะครับ เรามีเงิน 1,000 US นะครับ แต่ตอนนั้นเมื่อระยะเวลามันผ่านไปนะครับ เราเลยเอา 1,000 US ที่เรามีอยู่ตอนนี้กลับไปแลกนะครับ คืนเป็นเงินไทย แต่ตอนนั้นอ่ะเราได้เรท1 US เท่ากับ 35 บาท ดังนั้น 1,000 US เราเลยแลกได้ 35,000นะครับ และนี่แหละครับคือส่วนต่างนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราใช้เงิน 30,000 ไปแลกได้ 1,000 US ถูกไหมฮะ ตอนนี้เราเอา 1,000 US มาแลกได้ 35,000 ส่วนต่างก็คือ 5,000 บาท ดังนั้นส่วนต่างตรงนี้แหละครับ คือแก็บที่เขามาทำกำไรในตลาด Forex นะครับ และ Forex คืออะไร ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่าง 2 สกุลเงินขึ้นไปนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า Forex มันคืออะไรนะครับ เราสามารถทำกำไรได้ในช่องว่างตรงนั้นนะครับ ส่วนอัตรานะครับที่จะเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามเวลา ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะครับ เช่นวันแรกนะครับ วันจันทร์นะฮะ1 US เท่ากับ 30 บาทไทยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นวันอังคารใช่ไหมครับ1 US ก็ลงมาแล้วเป็น 28 บาทไทยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะแปรผันตามเวลานะครับ อาจจะไม่ใช่วันนะครับ อาจจะเป็นชั่วโมงนะครับ หรือรายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง เช็คราคาอย่างเงี้ยกันอยู่ตลอดนะครับ เพื่อจะหาแก็บช่องว่างราคาที่ต่างไปทำกำไรนะครับ ทีนี้สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่เขาจะเขียนกันเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับสำหรับคู่เงินนะครับ ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ คือ THB นะครับจะแบ่งเป็น TS กับ B นะครับ 2 ตัวแรกนะครับ จะบ่งบอกว่ามันคือประเทศนั่นเอง เช่น TS ก็คือ Thailand นะครับ แล้วก็บาทนะครับ B ก็คือบาทนั่นเองนะครับ ก็คือสกุลเงิน ดังนั้น 3 ตัวรวมกันจะเป็น TSB เนี่ยให้เรารู้เลยว่า Thailand บาทนะครับ โอเคครับ สัญลักษณ์ของค่าเงินก็จะมีง่ายๆแค่ 3 ตัวอักษรนะครับ ส่วนการจับคู่เงินนะครับ เขาก็จะจับคู่เงิน 2 สกุลเงินขึ้นไปอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ เช่น USD ขีด Thailand นะครับ ก็คือ TSB นะครับ แต่ลำดับใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลังเนี่ย มันมี เขาเรียกว่ามันมีเหตุผลของมันนะครับ เพราะว่าตัวที่อยู่หน้าเนี่ยคือตัวที่มีค่าเงินมากกว่าตัวหลังนะครับ ซึ่งตัวหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า base currency นะครับ และตัวหลังเนี่ยเขาจะเรียกว่า quote currency ซึ่ง base currency เนี่ยเขาจะเอาอัตราส่วนเป็น 1 เสมอนะครับ เช่นตรงนี้นะครับที่ผมแสดงโชว์ก็จะเป็น 1 ต่อ 32 นะครับ ซึ่ง base currency ก็คือ 1 นะครับ แล้วก็ quote currency คือ 32 ดังนั้น USD ขีด TSB เนี่ยจะเป็น 1 ต่อ 32 นะครับ สกุลเงินหลักก็คือ base currency นะครับ ส่วนสกุลเงินรองก็คือ quote currency นะครับ แล้วการจับคู่เงินเนี่ยก็อาจจะ มีหลายคู่เงินนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นร้อยๆคู่เงินเลยที่ เขาจะจับกันแล้วก็เอามา วิเคราะห์หรือว่าเอามาแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็คือ USD กับไทย TSB นะครับ ครับสำหรับตลาด Forex อย่างที่ผมบอกในสไลด์เมื่อกี้นะครับ มันมีทั้งสภาวะในการลงสภาวะในการขึ้นนะครับ ดังนั้นเราสามารถ เข้าไปทำกำไรได้ทั้งสภาวะขึ้นและลงนะครับ เขาเรียกเป็นศัพท์ Forex คำแรกนะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ buy กับ sell นะครับ buy กับ sell คืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ครับสำหรับ buy นะครับ buy เนี่ยอธิบายเป็นภาษาให้ฟังเข้าใจง่าย ๆ ก็คือว่าเราคิดแล้วว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ กราฟราคามันจะขึ้นไปอีก เราจะ buy นะครับ นี่นะครับ การซื้อคู่เงินในราคาที่ถูกแล้วไปขายแพงนะครับ นิยามของมันนะครับ นี่นะครับ เราคิดว่ากราฟเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เราจะ buy นะฮะ ส่วนต่อมา sell นะครับ sell คืออะไร sell คือการขายคู่เงินในราคาที่แพงนะครับ ขายในอุดมคติไว้ในราคาที่แพง แล้วเรามาซื้อตอนราคาที่ถูกนะครับ อันเนี้ยกรณีที่เราคิดว่ากราฟอ่ะมันจะลงนะครับ เราจะ sell ตามตัวอย่างนะฮะนี่ฮะ เราคิดว่ามันจะลงเราเลย sell นะครับ ตอนนี้ก็มี 2 คำศัพท์ที่เรารู้มาแล้วคือ buy กับ sell buy คือเมื่อกราฟจะขึ้นเราจะ buy sell ก็คือเมื่อกราฟจะลงเราจะ sell นะครับ อย่าลืมนะครับ 2 คำนี้ ครับสำหรับการอ่าน ค่าเงินนะครับ ว่ากราฟจะขึ้นจะลงนะครับ ในส่วนของ USD นะครับ กับ TSB นะครับ กรณีแรกนะครับ USD ขีด TSB นะครับ ในกรณีที่ USD เนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ จะทำให้กราฟเนี่ยมีแนวโน้มขาลงนะครับ สกุลเงินด้านหน้าอ่อนตัวลงจะทำให้ กราฟ มีแนวโน้มขาลงให้เรา sell นะครับ กรณีที่2นะครับ USD ขีด TSB นะครับ กรณีที่ TSB เนี่ยแข็งตัวขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กราฟมีแนวโน้มลงเช่นเดียวกันนะครับ 2 กรณีนี้ถ้ามันเกิดให้เรา sell นะครับ ก็คือตัวหน้าอ่อนตัวลงและตัวหลังแข็งตัวขึ้นเนี่ยแนวโน้มของกราฟเนี่ย ก็จะเป็นแนวโน้มขาลงให้เรา sell นะครับ กรณีที่2นะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะครับ เทรนขาขึ้นก็คือกรณีที่ TSB เนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ แล้วก็กรณีที่ USD นะครับ แข็งตัวขึ้น มันจะทำให้สภาวะกราฟเป็นขาขึ้นนะครับ ให้เรา buy นะฮะ ครับคำศัพท์ตัวต่อมาที่ต้องรู้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า Forex เนี่ยมันทำกำไรได้ยังไงนะครับ มันมีทั้งสภาวะขาขึ้นและขาลง ขาขึ้นให้เรา buy ขาลงให้เรา sell แล้วนะครับ เราต้องมาเรียนรู้อีกหนึ่งคำศัพท์นะครับ คือ lot order นะครับ lot order คืออะไรนะครับ order ก็คือ volume ที่เราเข้าไปซื้อขายในแต่ละรอบนะครับ ว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ <coughs> ซึ่งมันก็มี min lot นะครับ และ max lot ซึ่ง min lot จะเท่ากับ 0.01 lot นะครับ น้อยที่สุดที่เราจะซื้อได้ ส่วน max lot นะครับ มันก็จะมีสูตรตามนี้เลยครับ equity คูณ leverage หารด้วย 100,000 ซึ่ง equity และ leverage คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Equity และ leverage นะฮะ equity นะครับ มันก็คือเงินที่เราเติมเข้าไปที่เราฝากเพื่อไปเล่นนะครับ เรียกว่า balance นะครับ บวกกับเครดิตนะครับ หรือโบนัส ที่โบรกเกอร์ หรือแบงค์ได้ให้ อีกทีนึงนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยส่วนหลังเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ครับ ส่วน leverage คืออะไร leverage คืออัตราทดครับ มันก็จะมี 1 ต่อ 100 1 ต่อ 500 1 ต่อพัน ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่า user ท่านหนึ่งนะครับ มีตังอยู่ 100 USD นะครับ แล้วเขาใช้ leverage ที่ 1 ต่อ 1,000 เนี่ย อำนาจการซื้อขายเขาจะไม่ใช่ 100 USD แล้ว อำนาจการซื้อขายของเขาเนี่ย คิดได้จากการเอาเงิน balance ของเขาเนี่ยไปคูณกับ leverage ก็คือ 100 คูณ 1,000 นะครับ อำนาจการซื้อขายของเขาก็จะมี 100,000 USD ทันทีนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า equity กับ leverage คืออะไรนะครับ เราลองมาคำนวณ max lot ดูนะครับว่า max lot เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ว่าเรามี balance อยู่ 100 นะครับ แล้วก็มีเงินโบนัส เงินฝากหรือว่าเงินฟรีให้อีก 50 นะครับ ทุนบวกโบนัสนะครับ คูณ leverage ผมใช้ 1 ต่อพัน หารสูตรก็คือ 100,000 นะครับ อันนี้ max lot ของผมจะเท่ากับ 15 ล็อตขยายความอีกนิดนึงนะครับ max lot คืออะไร max lot ก็คืออำนาจการซื้อขายมากที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ ตอนนี้คือ 15 ล็อต และน้อยสุดก็คือ 0.01 ล็อตนะครับ คือ min lot นั่นเองนะฮะ มาถึงตอนนี้เราก็เรียนรู้คำศัพท์มาประมาณ 5-6 คำแล้วครับ เรามาดู คำต่อไปนะครับ คำต่อไปจะเป็นคำว่า pip แล้วก็จุดหรือ point นั่นเองนะครับ จุดหรือ point เนี่ยคืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงส่วนต่างของราคานะครับ ทีละลำดับนะครับ ทีละลำดับนะฮะ ส่วน pip คือการเปลี่ยนแปลงส่วนต่างของราคาทีละ 10 ลำดับนะครับ ฟังดูแบบนี้อาจจะยังงงอยู่นะครับ เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะครับ สมมุติว่าราคาการซื้อขายนะครับ เปลี่ยนแปลงจาก 1.3200 นะครับ เป็น 43200 เราจะเห็นว่าสีแดงที่ผม mark ไว้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงไป 40 นะครับ เราจะอ่านว่ามันคาดเคลื่อนไป 40 จุดนะครับ ถ้าอ่านเป็นหน่วยของ pip นะครับ เราจะอ่านว่ามันคาดเคลื่อนไป 4 จุด จะเห็นไหมครับว่า pip เนี่ย คือส่วนต่างของราคาที่นับทีละ 10 ลำดับ ดังนั้น 40 ก็คือ 4 ลำดับนั่นเองนะครับ ก็คือ 4 pip นะฮะ จุดกับ pip ก็คือคล้ายๆกันนะครับ แค่เป็น หน่วยกับหลัก 10 เฉยๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เรามายกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติอันนี้เป็นหน้าการซื้อขายนะครับ เลขตรงแถบด้านขวาก็คือราคาการซื้อขายนะครับ ที่จะมีตั้งแต่ 1.1 พันจนถึง 1.1 หมื่น อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมเข้า buy เพราะว่าผมดูแล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยจะต้องเป็นเทรนขาขึ้น ผมจึง buy นะครับ ผม buy ไปที่ min lot ครับ 0.01 ที่ราคา 1.5000 นะครับ ก็คือ 1.5 พันนะฮะ ตรงนี้ผม buy ทิ้งไปแล้ว ผมเกิดการซื้อขายได้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะฮะ เมื่อเวลาผ่านไป กราฟขึ้นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับ ซึ่งราคามันไปเป็น 1.9 พันนะครับ ซึ่งผมพอใจแล้วว่ามันขึ้นไปแล้ว ผมทำการปิดการขายที่ราคาณราคานี้นะครับ เรามาสรุปกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนต่างนะครับ ผมปิดการขายที่ 1.9 พันนะครับ ผมเริ่มซื้อที่ 1.5 พัน ดังนั้นส่วนต่างของมันก็คือ 4,000 นะครับ 4,000 นี้เราจะเรียกว่า 4,000 จุดที่วิ่งไปนะครับ หรือ 400 pip นั่นเองนะครับ เรื่องของ pip นี่ก็ อาจจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ทั้งการอธิบายและยกตัวอย่างไปนะครับ ในหัวข้อต่อมานะครับ การคิดผลกำไรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า Forex เนี่ยเล่นได้ทั้งขาขึ้นขาลง ออเดอร์ต้องมีทั้ง min lot max lot ซอยออเดอร์กันได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ นับกันเป็นแล้วว่าวิ่งไปกี่จุดกี่ pip นะครับ แล้วตอนนี้เรามาคำนวณกันว่ามันจะคำนวณออกมาเป็นเงินหรือกำไรของเราอะได้ยังไงนะครับ การคิดผลกำไรนะครับ มันจะเท่ากับจุดนะครับ จุดคูณออเดอร์นะครับ ในกรณีเมื่อกี้นะครับ เราจะสังเกตว่ามันวิ่งไป 4,000 จุด ถ้าผมเล่น 0.01 ล็อตเนี่ย ก็คือ min lot เนี่ย มันก็คือการเอา 4,000 คูณ 0.01 มันก็คือ 40 เหรียญนะครับ ทำนองเดียวกันถ้าผมเล่น 1 ล็อตนะครับ ก็คือการเอา 4,000 เนี่ยมาคูณ 1 ล็อตเลย ดังนั้น กำไรที่ผมจะได้ก็คือ 4,000 เหรียญนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ leverage นะครับ มันคืออัตราทดที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้เยอะนะครับ แล้วก็การคิด กำไรขาดทุนตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นกับจุดที่วิ่งไป แล้วก็ล็อตหรือ volume ที่เราเล่นในแต่ละรอบนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ใน Forex นะครับมันก็จะมีคำศัพท์อีก 2 คำที่เทรดเดอร์ทั่วไปต้องใช้นะครับ ก็คือคำว่าเทรดก็คือคำว่า take profit นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ take profit คืออะไรนะครับ take profit คือจุดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปิดสรุปผลกำไรนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เราตั้งไว้ว่าเราได้กำไรแค่นี้เราพอแล้วนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นผมเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งนะครับ ที่เล่นคู่เงิน EUR USD นะครับ ผมคิดว่ากราฟอ่ะมันจะขึ้น ผมเลย buy ไป1หลอตนะครับ ที่ราคา 1.2 พันนะครับ เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ค่าเงินวิ่งจาก 1.2 พันเนี่ยไปยัง 1.3 พัน จะเห็นได้ว่ามันวิ่งไป 1,000 จุดนะครับ หรือ 100 pip นี่แหละครับ ประมาณนั้น ผมตั้ง take profit ไว้ 1.3 พันนะครับ พอมันวิ่งจาก 1.2 พันไปถึง 1.3 พันเนี่ย มันชนละ มันชนเส้นที่เราตั้งขึ้นไว้แล้วเนี่ย มันจะทำให้มันปิดการขายทันที แล้วเราก็จะได้กำไรมา 1,000 จุดนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างตรงนี้ ผมเข้าซื้อขายที่ 1.5 นะครับ กราฟวิ่งไป ผมตั้ง take profit TP นะครับ ไว้ที่ 1.900 นะครับ นี่แหละครับ พอมันวิ่งไปชน 1.900 ปุ๊บเนี่ย มันจะปิดการขายทันที แล้วเราก็จะได้กำไร 4,000 จุดทันทีนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ที่เราจะรู้ก็คือ stop loss นะครับ stop loss คืออะไร คือจุดตัดขาดทุนนะครับ เอาง่ายๆเลยว่าเราพอใจที่จะขาดทุนเท่านี้นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมนะครับ เข้าซื้อขายที่ราคา 1.2 พัน ผมตั้ง stop loss ไว้ที่ 1.108 นะครับ ดังนั้นมันห่างกัน 200 จุด ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้ากราฟมันจะลงไปถึง 1.1 พัน ก็ช่างนะครับ แต่มันจะปิดการขายให้ผมที่ 1.18 1.1800 อยู่ดีนะครับ ดังนั้นผม ปิดกราฟไว้ยังไงก็ช่างนะครับ ผมจะขาดทุนแค่ 200 จุดเท่านั้นนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ผมเข้าซื้อขายที่ 1.5 พันนะครับ เมื่อกราฟวิ่งขึ้นไป ชน TP มันก็จะปิดออเดอร์ทันทีนะครับ หรือถ้ากราฟไม่เป็นตามที่เราคาดเพราะเรา buy ไว้นะครับ กราฟวิ่งชนลงมาที่ SL 1.4500 นะครับ ตรงนี้ก็จะปิดออเดอร์ให้เราอัตโนมัติทันที เราจะไม่ขาดทุนไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ TP หรือ SL นะครับ ครับสำหรับคำศัพท์ ต่อมานะครับ คือคำว่า spread นะครับ spread เนี่ยคืออะไร ทุกครั้งที่เราออกออเดอร์นะครับ ที่เป็น volume ที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 0.01 หรือออก max lot หรือออกหลอตเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ เราจะต้องเสียค่านายหน้านะครับ ทุกหลอตการซื้อขายนะครับ แล้วหลอต เอ้ยหรือแล้ว spread เนี่ยเขาจะคิดกันยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกครั้งเลยที่เราเข้าการซื้อขายนะครับ มันจะมีราคาซื้อขายอยู่ 2 ราคานะครับ ราคานั้นเรียกว่าราคา ask กับราคา bid นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาจริงตอนนั้นเป็น 1.2 พันนะครับ การที่เราจะ buy เนี่ย เราคิดว่ากราฟจะขึ้นใช่ไหมครับ นายหน้าเนี่ยจะเก็บ spread เรา 20 จุด อันนี้เป็นตัวเลขตัวอย่างนะครับ เราจะไม่ได้ราคาที่ 1.2 พันนะครับ เราจะไปได้ราคาที่ 1.2020 เพราะนายหน้าเก็บไป 20 จุด ตัวเลข 20 ตรงนี้เป็นตัวเลขที่สมมุติขึ้นมานะครับทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ เราคิดว่ากราฟจะลงเนี่ย เราจะได้ราคา bid นะครับ เราโดนไป 20 เหมือนกัน ดังนั้นราคาที่เราจะได้น่ะจะไม่ใช่ 1.2 พัน เราจะไปได้ราคาที่ 1.19800 นะครับ เห็นว่าเราจะโดนไปแล้ว 20 จุด ไม่ว่าจะ buy จะ sell อันนี้คือค่า spread ที่นายหน้านะครับ เก็บค่าบริการเราไปนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าการซื้อขายทำยังไง มีคำศัพท์อะไรบ้างที่น่ารู้นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจบ้างแล้วนะครับ ว่ามันซื้อขายกันแบบนี้ มันคำนวณแบบนี้นะครับ มันมีคำศัพท์ที่น่ารู้แบบนี้ แล้วการเล่น Forex เนี่ยจะเล่นได้แบบไหนนะครับ แบบแรกนะครับคือแบบเดิมที่เขาเล่นเล่นกันนะครับ ซึ่งสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ก็คือคุณนะครับเป็น user คนหนึ่งนะครับ จะซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินเนี่ย เราต้องไปที่แบงค์ครับ เราต้องไปที่แบงค์เพื่ออะไรครับ เพื่อไป exchange หรือแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ แบงก์ก็จะดีลกับเรานะครับ เป็น cycle ไปอย่างนี้นะครับ แต่ข้อเสียของมันคืออะไรฮะ ข้อแรกเลยคือมันเสียเวลาครับ เพราะเราต้องเดินทางไปที่แบงก์ ข้อที่ 2 ก็คือเสียโอกาสครับ เพราะว่าณราคาที่เราดูแล้วว่าอยู่บ้านเนี่ยเราเห็นราคาดีแล้ว เราจะซื้อจะขายแล้ว แต่พอไปที่แบงก์เนี่ยราคามันก็เปลี่ยนไปนะครับ เราเสียโอกาสนั่นเองนะฮะ 2 มันใช้เงินทุนเยอะมากนะครับ เพราะว่าแบงก์เนี่ยเขาจะเปิดออเดอร์เยอะๆนะครับ เป็นแสนเหรียญล้านเหรียญขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันทำให้คนหมู่มากนะครับ ไม่สามารถมีโอกาสเล่น Forex เพื่อเก็งกำไรได้นะครับ ความผันผวนก็เยอะนะครับ การเข้าออเดอร์ไม่แม่นอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาและเสียโอกาสนะครับ แล้วก็เลเวลเลตนะครับที่ผมบอกมัน 1 ต่อ 1 ดังนั้นถ้าคุณมีเงิน 100,000 เหรียญคุณก็ออกออเดอร์ได้แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเลเวลเลตมันคือ 1 ต่อ 1 นะครับ แต่เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เลยมีตัวกลางนะครับ ชื่อว่าโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เนี่ยมันคือตัวกลางนะครับ แล้วโบรกเกอร์เนี่ยคอยทำอะไร คอยบริการอะไรให้เรานะครับโบรกเกอร์นะครับ สังเกต flow นี้นะครับโบรกเกอร์จะเป็นตัวกลางนะครับ เราเป็น user นะครับ เราไปติดต่อกับโบรกเกอร์เลยว่าเราจะซื้อจะขายนะครับโบรกเกอร์เนี่ยก็มีหน้าที่ส่งออเดอร์ให้เราไปยังแบงค์ที่เราจะแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ เมื่อออเดอร์ไปแล้วเราปิดการขายนะครับ แบงก์ก็จะส่ง คำสั่งนั้นมาที่โบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ก็จะประมวลผลแล้วส่งกลับมาให้ยังเรานะครับ ตรงนี้ จะเป็นการบริการคือท่านนะครับสามารถเล่น Forex นะครับผ่านโบรกเกอร์ได้โดยที่ท่านอยู่บ้านนะครับ หรือที่ทำงานหรือเวลาว่างๆนะครับได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่แบงค์นะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์คือตัวกลางที่คอยบริการท่านให้กับตลาดหรือแบงค์นั่นเองนะครับ ข้อดีของมันนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ค่า spread นายหน้าต่ำมากนะครับ กระดานราคาที่มาตรฐานนะครับที่ท่านเล่นดูบ้านได้เพราะว่าท่านมีกระดานราคาดูในมือถือได้เลย หรือดูผ่านคอมได้เลยนะครับ กระดานราคาแบบนี้นะครับโบรกเกอร์เป็นคนบริการเรานะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางนะครับ เลเวลเลทที่ให้อะครับก็จะมีตั้งแต่1ต่อ100 1ต่อ500 1ต่อ1000 1ต่อ2,000 ก็แล้วแต่นะครับ และการส่งออเดอร์ทุกครั้งนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 0.01 sec ซึ่งน้อยมากๆนะครับ เรียกได้ว่ากดปุ๊บออเดอร์ถึงตลาดทันทีนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าการเล่นมันเล่นยังไง มันทำกำไรยังไง การเล่นแบบเดิมเป็นยังไง การเล่นแบบใหม่เป็นยังไง โบรกเกอร์คืออะไรโบรกเกอร์คือส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับเรา แล้วการเลือกโบรกเกอร์ที่ดี จะเลือกอะไร จะเลือกยังไงนะครับ อย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือโบรกเกอร์ที่ดีควรจะมีการส่งสัญญาณที่รวดเร็วนะครับโบรกเกอร์ที่ดีควรจะมีโปรแกรมเทรดที่ได้มาตรฐานนะครับ เล่นได้ทั้งมือถือและคอมนะครับโบรกเกอร์ที่ดีควรจะฝากถอนเงินรวดเร็วนะครับ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียม โบรกเกอร์ที่ดีควรจะมีเลเวลเลทให้นะครับ อย่างต่ำๆก็น่าจะ1ต่อ500 1ต่อ1000นะครับ ที่สำคัญและเป็นพระเอกก็คือโบรกเกอร์ควรจะมีโบนัสให้นะครับ สังเกตไหมครับ จากสูตร Max Lot ที่ผมบอกไป ถ้ามีโบนัสจะทำให้ Max Lot เราสูงขึ้นถูกไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับโบรกเกอร์ที่ดีควรจะมี service นะครับ เช่น ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนไทยนะครับ โบรกเกอร์ที่ดีควรจะมี support ไทยครับ เพราะว่าเวลาที่เราเกิดปัญหาหรือเกิดข้อสงสัยเราจะได้สามารถโทรไปสอบถามหรือทักไปสอบถามได้นะครับ อันนี้คือหลักการเลือกโบรกเกอร์นะครับ ฟังมาถึงขณะนี้แล้วนะครับ ทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วว่า Forex คืออะไรนะครับคำศัพท์ที่น่ารู้ ต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็การทำกำไรทำกำไรแบบไหนนะครับ การเลือกโบรกเกอร์ที่ดีต้องเลือกยังไงนะครับ part ต่อไปนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นเราจะไปเวิร์กช็อปกันนะครับ เมื่อเราเรียนทฤษฎีมาแล้วนะครับ อาจจะยังงงๆอยู่บางท่านนะครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เวิร์กช็อปนะครับ เป็นเวิร์กช็อปในการใช้โปรแกรม MT4 นะครับ